สวัสดีค่ะทุกคน เย่ก็วันนี้เราจะมา reaction นะคะ เพลงใหม่ของ NCT Dream กันเนาะ ชื่อเพลงว่า Glitch Mode นะคะ ก็ ตอนนี้กำลังรอรอบ premiere เนาะอีก 44 วินาที ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเห็นได้ลองฟังที่เป็นตัวอย่างเพลงแล้วก็เห็นท่าเต้นนิดนึงที่ได้ลองเต้นแล้วมันมีความแบบ ทุกคนมันแบบ น่ารักอะแบบโอ้ยทั้งน่ารักทั้งเท่แล้วก็ ต้อง mass เพลงนี้ต้อง mass มา รอดูกันว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้น เป็นอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่2ของน้องดรีมค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวอีกสักอีกไม่นานก็น่าจะมี repack มาด้วย อีก10 วิ 9ทุกคนตื่นเต้นจริง ว้าว Hello Future
Welcome aboard.
Dream Lab
Protocol. Calibrating system control.
ปักซีดเวอร์ไม่ทันเลย
Culture. Technology.
Scratch that, bring it back. 내 옆에선
โอ้ย
몸이 고장났어.
โอ้ย Glitch mode
난 어질 어질 어질.
ทุกคนท่าเต้นเท่มาก เชี่ยคือแบบคนคิดท่าเก่งมาก choreography 10 เต็ม 10น่ารักน้องจัง อันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอ๋อเห็นกุด Glitch mode I'm on like glitch mode โอ้ยน่ารัก โอ้ยอาจารย์ โอ้ยน้องเล่นอ่ะโอ้ยผมทรงนี้ดีมาก สีนี้ดีมาก โอ้ยขาวเออ คือแบบเจโน่ก็คือแบบเอา pink มากทุกคน pink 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 ไปหมดแล้วแบบโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้ยจีสองอ้าว โอ้ยจะมีเท่โอ้ ใจจะละลายแต่ละคน โอ้ยน้องอินจูนแบบมาแนวคนสวยมาก
Trouble like a missed call. 비상이 걸려. I'm on that glitch mode. I'm on that glitch mode. I'm on scratch that, bring it back. 네 옆에선
ทุกคนดูท่าดิ เชี่ยแบบ เท่เวอร์แล้วแบบคือถ้ามันทำพร้อมกันมันคือท่านี้มันต้องทำพร้อมกันมันถึงจะสวยมันถึงจะปัง โอ้ยดีอ่ะ แต่เต้นยังไงก่อนฝึกเต้นยังไงก่อน
꿈꾸느라 밤새
ว้าว
너 없는 꿈은 전부 nightmare. 시작된 glitch mode. 놀라지 않으면 돼.
ร้องเยอะขึ้นมากเลยอะเราจะมีได้ร้องหลาย part เลยหลายท่อนเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้านับวิแล้วจะได้กี่วิ มีน้องเข้ามานะ ดีมาก อุ้ย อ้าวหล่อเชียว หล่อมาก น้องมาทุกคนมาดูด้วยกันเนี่ย
2 99 7 9 2 per second. Light, beat, bass, drop, rubber, rest, start up, light,
ร้องอีกแล้วได้ร้องอีกแล้ว
drop, scratch that, bring it back.
โอ้
네 앞에서
โอ้ยจีซองน่ารักอะ มีความแบบแดงๆ คือ makeup look เนี้ย10เต็ม10แบบให้โหให้ล้านเลยทุกคนชอบมาก I'm on a glitch mode. อะไร เชี่ยน่ารักมากดีมาก โอ้ยชอบอ่ะ โอ้ยทุกคน จะร้องไห้มันดีมันปังมันเลิศ โอ้ โอ้ยเดีย เดี๋ยวต้องไป recap เยอะๆ แล้วก็ชอบท่าเต้นมากไม่ไหว โอเค เดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะออกไปข้างนอกไหม เดี๋ยวแต่ว่าเหมือนน้องน่าจะออกแล้ว ก็เดี๋ยว รีบตัดคลิปแล้วก็ลงเลยแล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปฟังกันนะทุกคนคือมันต้องฟังแบบ must listen เลยมัน must watch music video ด้วยเพราะว่ามันดีมากแล้วก็ท่าเต้นก็คือ ไม่รู้ว่ามันแบบมันน่าจะออกแนวใส่ popping เข้าไปด้วยหรือเปล่าเป็นการล็อกตัวอะไรเงี้ยเนาะก็เดี๋ยว โอเคก็อย่าลืมไปฟังกันนะทุกคน มันดีจริงๆ ดีมากๆๆแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงอื่นในบัฟนะคะ แล้วก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วบ๊ายบาย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย I'm on a glitch mode.